สวัสดีครับเพื่อนๆรายวันเพจ Treasure Cruise ทุกคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะอัพท่าไม้ตายของ Enel นั่นเองนะครับ ผมอุตส่าห์อดทนสะสมไว้ในช่องตัวละครอันคับแคบแบบนี้ครับ ถึงเวลาจัดการอัพเลเวลท่าไม้ตายกันสักทีครับ เพราะว่ามีอีเวนท์ที่จะเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายโอกาสมากขึ้นเป็น สอง เท่าแบบนี้ครับ จัดมาเลยนะครับผมเลือกไปครับ Enel ครับ แล้วก็ นี่เลยครับคือจำนวน Enel ที่ผมสะสมไว้นะครับ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ใบด้วยกันมา มาดูกันว่าจะติดดีจริงไหม คูณสองจริง ๆ หรือเปล่า สามใบแรกครับ สามใบแรกว่ายังไงครับ มาครับ Same Character Bonus มา นี่เราได้ดนตรีของเกาะท้องฟ้าเดี๋ยว <laughs> ไม่ช่วยอะไรเลยใช่ไหม <laughs> โอ้โหสามใบแรก เน่าไปแล้วนะครับ แถม ability ไม่ได้อยากได้สัก ability เลย โอ้โห ยังไง ไม่ไหว ไม่ไหวครับ สามไม่ไหวครับ มาครับสี่ครับ มาลุ้นกันดีกว่าครับ สี่ใบเข้าไปครับ ยังไงครับ Same Character Bonus มาครับ กด skip รัวๆเฮ้ย มาแล้วครับ เลเวลแรกของเราครับสองเลเวลสองเลเวล วู้ฮู้ มาครับ รู้สึกว่าสี่จะมาครับ ยังไงครับ ability ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่ที่อยากได้ แม่เจ้า ยังไง ยังไง อือหืออ่ะ อ่ะ เอาแบบนี้ไปก่อน มา มา สี่ใช่ไหม สี่ของดีใช่ไหม มาครับ สี่ก็สี่ ขอติดรัวๆฮึบ ฮึบ ติดสิ ติดสิ วู้มาครับผมเลเวลที่สาม วู้ฮู้ แจมแจมแจมมาก มาครับขอติดหนักๆแบบนี้เลยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มีของที่เราอยากได้โผล่มาแล้วนะครับผม ก็คือ Auto Heal นั่นเอง โอ้โห เพิ่งจะมา ability แรก นะ สุดยอดจริงๆ ไม่เป็นไร เราหวังเลเวลท่าไม้ตายก่อน ability เดี๋ยวว่ากันทีหลัง นะ จัดมา ขอหนักๆ ขอเด็ดๆ แต่ติดอีกแล้ว วู้ฮู้ ยังไงครับ ยัดทีละสี่ครับ ขึ้นสี่เลเวลไปแล้วนะครับผม มาครับ ตอนนี้เริ่มมีของที่อยากได้มากขึ้น มากขึ้น ผมปลด อ่า slot rate boost ออกไปก่อนเลย นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ มาครับสี่ก็สี่ครับสี่ของดีมันต้องต่อเนื่องครับ อย่าปล่อยเขาหลุดมือไป ต้องอัพแล้วต้องอัพแล้ว มายังไงยังไงติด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 ดิ มาครับผมเลเวลที่ห้าครับ เลเวลที่หกครับจัดมาหนักๆจัดมาหนักๆวู้ฮู้ โอเคมาครับ ability ที่เราวาดไว้ครับมาสักทีครับคุณผู้ชมนี่เลย มาแล้วมาแล้วเป็นรูปเป็นร่าง ได้เวลาอัพรัวรัวเอารัวรัวกันเข้าไป มาครับตอนนี้ผมยังคงไว้ที่สี่นะครับ ability ไม่สวยไม่เท่าไหร่แต่เลเวลต้อง max เลเวลต้อง max มาอัพมาโอ้โหสี่นี้ยังไม่พลาดครับไม่พลาด double บ่อยมาก double บ่อยมากๆว่ายังไงวู้ฮู้ เด็ดสุดๆเลยมาครับโซ่ฮิวมาครับอัพ ability แบบนี้ใจชื้นใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับผมจัดมาหนักๆเรายังคงอยู่ที่สี่ครับคุณผู้ชมต่อเนื่องครับต่อเนื่องอยู่ที่สี่ครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งหยุดยั้งครับรัวๆไปครับ มาเลยครับ มาครับเลเวลต้องอัพครับ ต้องอัพครับช็อตนี้มันต้องอัพเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ เฮ้ยนิ่งเลย ยังไงโอเคให้อภัยมี ability มามี ability มาให้ใจชื้นนะครับโอเคมา มาเรายังคงเชื่อมั่นในสี่อยู่ไหมยังคงเชื่อมั่นในสี่อยู่อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งท้อถอยช็อตนี้วันนี้มันต้องสี่นะครับจัดมาครับเก้าเลเวลเข้าไปแล้วแปดเลเวล up ขึ้นมาแบบนี้มันต้องต่อเนื่องขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเลย มาครับผมเลเวลที่เก้าครับโอ้โหเลเวลที่สิบว่ายังไงขึ้นสิบเอ็ดเลเวลแล้วคุณผู้ชมวู้ฮู้ สุดยอด นี่แหละที่เรา อุตส่าห์เก็บไว้มันต้องแบบนี้ นั่นเลยวู้ฮู้ยังไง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  มามันต้อง max มันต้อง max สี่ยาวครับสี่ยาวๆเลยครับ สี่ยาวๆเลยครับว่ายังไงครับ มาไหมโอ้โห วู้ฮู้โอ้โหของจริงของจริงต้อง max แล้วชั่วโมงนี้นะครับผมว่ายังไง โอ้โห โซฮิลโซฮิล ability มาสวยเลยครับ ขาดอีกแค่ สาม ระดับเท่านั้นสำหรับโซ่สองแล้วก็ใบหนึ่งนะครับผม สวยงามมากๆเลย ตอนนี้ Enel ผมกำลังจะกลายเป็นก็อด เอเนลูของจริงครับผมว่ายังไงคุณผู้ชม อัพกันหรือยังนะครับช็อตนี้ครับ เฮ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> มีแป๊กด้วย เอาเลยครับยังไงก็ตามแต่ แต่เราก็ยังเชื่อมั่น เรายังเชื่อมั่นในสี่ของเรานะครับผมมาครับใกล้จะหมดแล้วนะครับผม เหลืออีก สาม รอบรวมรอบนี้ ยังไงอีก สาม รอบกับอีกกี่เลเวลเนี่ย สามเลเวลป่ะ มาครับหนักๆ อย่านิ่ง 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 อย่านิ่งนะเอ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว นิ่งอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยมาครับใบเต็มครับ ขาดโซ่หนึ่งเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้สุดยอดมาครับ ยังคงเชื่อเลยสิ เชื่อมั่นเหลือเกินว่ามันจะอัพเลเวลให้ max ให้จงได้อีกสามเลเวลเท่านั้น อีกสามเลเวลเท่านั้นขอเบิ้ลสักทีหนึ่ง อย่านิ่ง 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 อัพมา โอ้ แม่เจ้า นิ่งอีกแล้ว ยังไงเนี่ย มาครับตอนนี้ ability อ่า by resistance เต็มไปแล้วครับผม ability ทุกอย่างต้องการเต็มไปแล้วครับคุณผู้ชม วู้ฮู้มาครับ แต่ขาดเลเวลท่าไม้ตาย สี่สุดท้ายครับ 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 ขอเบิ้ล ขอเบิ้ล เมื่อกี้นิ่งสามทีรวด ใช่ไหม สอง สองหรือสาม สองทีรวดไปแล้ว อย่านิ่ง อย่านิ่ง อัพมาเอเนลู อัพมา <laughs> โอ้น้ำตาไหล แม่เจ้า สุดท้ายนี่มันอะไรนะครับ รู้สึกว่าน่าจะดึงดันไม่ยอมเปลี่ยนนะครับผม ก็เลยนะ กินแห้วกันไปนะครับ รัวเลยนะครับ หลังๆนี้นะครับผม เป็นยังไงครับกับเอเนลู ยี่สิบ turn โอ้โห ใช้นานมากๆกว่าจะใช้ได้นะครับ โอเค ยังไงก็ตาม ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถดวงดีอัพเลเวลท่าไม้ตายกันได้โหดๆเลยนะครับ เอเนลูของผม ยี่สิบ turn จัดไปครับ ยังไม่ค่อย อ่าสมใจเท่าไหร่ แต่ ability ก็ดูดี โอ้โห แรกๆมาดูดีมากเลย พอหลังๆนี่เงียบเอาเงียบเอาเงียบเอานะครับ อ่ะ มาอัพดูให้เป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆลองไปเก็บหาคู่มือใครที่ตอนนี้drop กันอยู่บ้างก็รีบเก็บกันเลยนะครับ มีโอกาสจะเพิ่มเลเวลท่าไม้ตายของพวกเขากันแล้ว จัดกันเลยครับคุณผู้ชม ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม